สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้ดวลศึกดวลเขตไลซิ่งที่สุดก็เราให้คุณเฮอร์เมสได้แชมป์ครับเพราะว่าคุณเฮอร์เมสนี่ขอไว้นะครับ ก็เราก็ทำให้นะครับผมให้เขาได้แชมป์นะครับ แต่ว่าคู่ที่ตึงมากๆก็คือสำหรับวันนี้ก็คือ Nobody ปะทะกับคุณลุง อ่าต้องพูดอย่างนี้ ไอ ดี Auto ไอ ดี คุณออโต้เก่า แล้วบิ๊กป้าป้าก็ซื้อไป แล้วคุณลุงก็ซื้อต่อบิ๊กป้าป้าอีกทีหนึ่งก็เลยเป็นชื่อของคุณลุงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนที่เก็บแต้มอ่ะอันนี้ต้องเกริ่นก่อน ตอนเก็บแต้มระหว่างสัปดาห์ คือเรามีแพ้นะครับ เรามีแพ้นะครับ เราแพ้เยอะด้วย เพราะว่าคุณลุงพี่ดำเขาสุดมากๆนะครับผมแต่วันนี้เราชนะไปชนะยังไงตึงขนาดไหนไปดู เขาอาจจะยืนซูเปอร์ลอยดาชัยยืนอยู่คนสุดท้ายก็ได้แล้วใช้ meta ภูริกัน และภูริของลุงคือภูริห้าดาวห้าดาวม่วงนะครับมีอาวุธเฉพาะด้วย เพราะฉะนั้นว่าตึงแน่นอน ตึงแน่นอนนะครับผม ตึงแน่นอนดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเราอาจจะปิดแอนิเมชัน เราอาจจะปิดแอนิเมชันเพราะว่าคู่นี้อาจจะยื้อจนถึงสิบ turn เลยครับ ตรงนี้สัตว์ซื้อได้ก็ได้ที่ขออนุญาตปิด แล้วออกจากออกทำไมล่ะเอาใหม่กดผิดว่าแล้วตื่นเต้นเกินไปไงกดออกทำไมกดสู้กันใหม่เออกดออกเฉย มาตรงนี้เรามาดูกันอ่าเดี๋ยวขอปิดแอนิเมชันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าคู่นี้น่าจะสู้กันนานมากๆ อาจจะถึงสิบ turn เลยว่าพี่ดำยืนจนถึงสิบ turn ถ้าในสัปดาห์ถ้าในสัปดาห์เราแพ้ เพราะว่าเราไม่สามารถปิด job คู่ต่อสู้ได้ แต่ถ้าเกิดในศึกดวลของเสาร์อาทิตย์ ไม่ว่าเป็นดวลฮีโร่ปีศาจหรือว่า
不愉快
ดวลเขตศึกดวลอะไรที่สุดของวันอาทิตย์
消えて。
จะจะนับเลือดน้อยที่สุดนะครับผมนี่เราก็ไว้วางใจได้แล้วว่าเราอาจจะชนะแน่นอนเพราะว่าทัศมากิคุณลุงนั้นติดโล่ไปแล้วนั่นเองครับในตั้งแต่ turn ที่ไล่ ulti ของทัศมากิฝั่งเราเลยนะครับผมซูเปอร์ลอมมต้ก็ย้ำผมไปครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับไปครับซุยฮาโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับยัดหน้ามาครับ อันนี้เป็นการโอ้โหนี่แล้วติดโล่
不愉快
ยั่วเลยฮะติดโล่กันไปแล้วครับตรงนี้ฮะโอ้แต่ว่าพี่ดำของของคุณลุงยังไม่ติดโล่นะครับแองเจิล
消えて。
ได้ทัศมากิด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โหไม่น่าละครับ ถึงชนะออกมาอย่างสวยงามครับตรงนี้ มาครับซาสึระกดจิมาครับ ทางฝั่งของโซนิกคุณลุงครับ แล้วได้ทัสึมากิ
不愉快消えて。
ได้ทัสึมากิคุณลุงมาโอ้โหนี่ก็หายหายใจแบบโล่งคอไปเลยฮะ
不愉快消えて。
บอกว่าโล่ง โล่งอกฮะที่ได้ทัสึมากิมาเนี่ยครับทำให้ซูเปอร์ลอยดักชัยหรือพี่ดำของคุณลุงนั้นติดโล่เกลูกันชุบไปแล้วฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นการง่ายมากๆที่เลือดคุณลุงนั้นไม่สามารถ
不愉快消えて。
มีเยอะกว่าพี่บัตได้ในตอนจบของเกมนะครับผมเพราะเราเปิดก่อนด้วยแหละ เราเปิดก่อนด้วยแหละนะครับ ตรงนี้แองเจิลครับ
不愉快
การมาของภูริทำให้ติด
消えて。
stun นะครับ เพราะฉะนั้นมันขี้โกงมากๆนะครับ การมาของภูริมีอาวุธเฉพาะภูริต้องเรียกว่าการมาของอาวุธเฉพาะภูรินะครับผม เออโกงมากนะครับผมโกงมาก ถ้าใครยังไม่ไปดูคลิปราชาทะเลลึก combo กับภูริมันโกงขนาดไหนไปดูย้อนหลังได้ ในดู real time stun รัวๆเลยคือแบบราชาทะเลลึกไล่ ulti ภูริก็ไล่ ulti ด้วย stun ด้วย ไอตัวที่ขโมยมาก็ติด stun ด้วย ขโมยมาใช้เสร็จมัน stun ต่อ แล้วพอมันใช้ท่าไม้ตายเสร็จมันก็ stun อีกทีหนึ่งตอนกลับไปอยู่ฝั่งของตัวเอง ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราขโมยโซนิกฝั่งตรงข้ามมาโซนิกฝั่งตรงข้ามก็โดน stun ครับ โคตรโกง แล้วนี่เราขโมยได้ทัศมากิมาครับแต่ทัศมากิจะไม่ติด stun นะครับว่าฟูบุกิคอยล้าง stun ให้ อันนี้เป็นความรู้นะครับผมนี่ฮะทัศมากิกลับมาของฝั่งคุณลุงจะไม่ติด stun เพราะว่าฟูบุกิล้าง stun ให้แล้วได้ฟูยุไคเฮเตะมาจังหวะนี้ครับและเข้าสู่ turn ที่สองแล้วโดยที่ฝั่งคุณลุงนั้นแทบไม่ได้ไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยโดนสนามแรงบีบไปอีกนะครับผมบอกเลยว่าที่โกงมากๆสำหรับภูลีเพราะว่าภูลีไล่ ulti อ่ะมันติด stun อ่ะแล้วมัน ฝั่งตรงข้ามมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากเอาพี่ดำยืนให้มันถึกๆจนกระทั่งจบเกม ซึ่งในสัปดาห์ในสัปดาห์ที่เก็บแต้มนะครับสัปดาห์ที่เก็บแต้มคุณลุงนั้นสามารถยืนยืนยื้อได้จนถึงสิบ turn ทำให้ฝั่งของพี่บัตรพ่ายแพ้แต่นั่นเป็นการรอบรอบของการเก็บแต้มไงเออถ้ารอบเสาร์อาทิตย์ที่เป็นการแข่งเพื่อชิงแชมป์ อ่าเขานับเขานับกันที่เลือดเขาไม่นับว่าใครยืนได้ ยืนได้จนสุดสีแดงถ้ายืนได้จนจบเกมมันไม่ใช่ระหว่างสัปดาห์ที่เก็บแต้มถ้าเก็บแต้มระหว่างสัปดาห์นั้นชนะสีแดงจะเป็นฝ่ายชนะแต่นี่คือศึกดวลที่หาแชมป์ครับผมตรงนี้ไปครับเดี๋ยวรอซุยริวมาเออแล้วรูปร่างโบร้อนมาแล้วอย่างนี้ก็คือทุกคนก็จะมองว่ารูปร่างโบร้อนมาก่อนแล้วอาจจะลงวงล้อก็ได้แต่โอ้อย่าลงเลยเอาจริงๆถ้ามันเป็นคออ่ะมันเป็นคอแล้วอย่าลงเลยนะครับก็ภาวนาอย่าให้ลงแล้วกันซุยริวนี่ยิ่งอย่าลงเลยถ้าเกิดลงนี่คนเลิกเล่นกันเยอะแน่นอนนะครับขออนุญาตทีมงานผ่านพูดผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันว่า ซุยริวกับโบลอสอย่าลงวงล้อเลยครับขอละตรงนี้แต่ ซี โฟร์ เข้าเข้าตั๋วแน่นอนเพราะว่ามีต่อจิ๊กซอว์แน่นอนนะฮะไม่ไม่ลงวงล้อแน่นอนสำหรับ จี โฟร์ นะครับ ไปครับตรงนี้พูดกันมาอย่างเยอะแล้วเข้าสู่ turn ที่สองแล้วภูลีได้เมทัลไนท์มาด้วยซูเปอร์รอมันก็ย้ำบอกมาแต่ว่าโทษทีฮะเมเจมของเราเยอะจัดๆจริงๆครับใครที่เตะมาตรงนี้ครับปาดมาใส่ภูลีแล้วภูลีฝั่งพี่บัสยังไงเมเจมเหลือเม็ดเดียวโดนจิโกโยจิมาติดโล่ไหมก็ยังยืนได้อยู่นะโอเคครับตรงนี้ เขาบอก จี โฟร์ กับซุยริวตัวไหนโกงกว่ากันเหรอซุยริวโกงกว่าเยอะเลยครับแต่ว่า จี โฟร์ อาจจะมาแทนที่เมทัลไนท์เพราะว่า จี โฟร์ สามารถกัน stun ได้แล้วทำเผาไหม้ เผาไหม้ตั้งแต่เริ่ม turn เลยเผาไหม้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ขยับตัวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น combo กับโซนิกได้ด้วยโอ้แล้วตรงนี้โคตรแรงโอ้ไม่แน่นะอาจจะจบก่อนสิบ turn ก็ได้นะครับมาเรามาดูกันเออเพราะว่าเราขโมยทัศมากิฝั่งลุงมาได้ด้วยไงเออพอขโมยทัศมากิฝั่งลุงมาได้ก็อาจจะทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ปิด job ที่ดำของลุงได้เร็วขึ้นแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะยืนได้ครบสิบ turn ก็เดินมารอดูกัน ต่อซีวิวเลยครับเตะเออต่อยครับต้องต่อยฮะกระทืบกระทืบขึ้นขึ้นแล้วก็ต่อย เป็นหมื่นล้านให้ดูเออนะครับผมคุณออโต้ประกาศไปแล้วนะครับผม ทำไมเรียก ulti ของเมทัลไนว่าระดมยิงกดทับจุดกดเส้นเหรอครับมันชื่อว่าระดมยิงกดทับจุด กดทับสุดขีดนะครับพี่เพราะมันกดทับไงรู้สึกว่ามันกดเส้นยังไงไม่รู้ถ้าไม่ตายของพี่ทุกตัวกดพูดอดัมหมดนะครับอย่างเช่นเกริวกันชุบกันคือ super telekinetic ตื่นดืดนะครับผมส่วนอะไรกัน ม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงอันนี้จิโกโยจิอะไรของทัศมากิอะไรนะทัศมากิ เลื่อนหินทำไอ้ไม่ใช่ทัศมกิไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ว่าพี่พูดให้มันเป็นกิมมิคของช่องตัวเองเฉยๆเออนะครับผม
愉快
ฟูยุไคเยเตะมาอีกทีหนึ่งครับตรงนี้โอ้โหจบไวแน่นอนนะนี้เพิ่งสามสาม
消えて。
turn เท่านั้นและแองเจิลปาดมาอีกทีหนึ่งคือทัศมกิโดนโดนเอาไปใช้เพราะว่าทัศมกิยืนอยู่ข้างหน้าเอ้าทัศมกิได้ฟูยุไคเยเตะยืมทัศมกิลุงมาใช้อีกทีหนึ่งฮะโอ้โหของแท้แน่นอนของจริงสนามแรงบิดไปอีก
不愉快消えて。
ซุยฮัตโซ ก็บอกเลยว่าเอาเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะตรงนี้แล้ว stun ไปโอ้โหฟูริติด stun ครับฟูยุไคเยเตะอีกแล้วครับ
不愉快消えて。
เออส่วนใหญ่จะข้าม จี โฟร์ นะซึ่งไม่น่ามีใครให้สุ่มนะเออแต่ถ้าเกิดให้ใครใครให้สุ่มนะครับสามสิบนี้ส่ง
不愉快消えて。
ไอ ดี มาให้สุ่มกันได้นะครับ สามสิบนี้นะครับเพราะว่าจะไลฟ์สุ่มวันที่ตีตีสี่วันที่หนึ่งนะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ ก็ข้ามข้ามไปนะครับผมเพราะว่า วันที่สามสิบ Black Clover เข้าด้วยนะครับผมอย่าลืมไปดูกัน
不愉快消えて。
เดี๋ยวน่าจะไลฟ์สดน่าจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับ Black Clover นะครับกายก็มาเล่นเกมนี้นะอย่าลืมดูกันนะเออ นะครับผม ผมสุ่ม part สามเลยเหรอ จี โฟร์ ถ้ามีทัช ยู อาร์ อย่าข้ามเลยครับน้อง อาร์ พี จี จี เออ อาร์ พี จี เขาอยากจะจัดซุยริวอยู่แล้วครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวยิ่งกดทับจุกเส้นอีกทีนึงฮะ นี่คือ turn ที่สามเท่านั้นนะติด stun กันไปครับ โอ้โหมาครับฟูยุไคเยเตะตรงนี้ทัสึมากิติด
不愉快消えて。
stun ก็โดนล้างไปครับสวยงามครับตรงนี้ซูเปอร์ลอดมามันตั้มกันย้ำหม่อมมาครับ มาอีกทีหนึ่งโอ้โหแต่เม็ด gem ของเราเยอะมากๆฮะตรงนี้สิบสองลูกไฟแบบตึงๆไปครับซัสเซอร์กันจีพาไปก่อนครับตรงนี้บึ้มไปทัสึมากิไปหวันหรือยังทัสึมากิไปหวันด้วย
不愉快消えて。
การปาดาวกระจายของโซนิกฮะโอ้โหตรงนี้ครับ ทัดมีทัด ยู อาร์ เอาซุยริวดีไหมดีดิทัด part สองอาวุธสามเออเอาซุยริว part สองอาวุธสามด้วย ซุยริวผม part สองจัดไปซุยฮาโซอีกแล้วครับลมจิโกทับจุกเซน มาตรงนี้โอเคโอ้โห
不愉快
นี่เป็นคู่หยุดโลกจริงนะเพราะว่าระหว่างนั้นอะระหว่างที่เก็บแต้มอะ
消えて。
คุณลุงชนะเยอะมากนะครับคุณลุงชนะเยอะมากแต่ว่าเป็นฝ่ายฝ่ายบุกครับที่แพ้ ฝ่ายบุกนะครับที่แพ้เพราะว่าพี่ดำยืนได้ครบสิบ turn แต่นี่ก็ไม่แน่ครับพี่ดำอาจจะยืนครบสิบ turn ก็ได้ครับ
不愉快消えて。
มาดูกันว่าคุณลุงจะทำพี่บัตยืน ทำพี่บัตจบไม่ได้หรือเปล่าเออจะทำให้พี่ดำ ยืนครบสิบ turn ได้หรือเปล่ามาดู ทัด ยู อาร์ ข้าม จี โฟร์ ต้องปั้นให้สุด ครับตรงนี้ครับ Angel ได้ Angel
不愉快
อ่า Angel จะไม่ได้
消えて。
Angel แพ้ Angel กัน Angel ไม่ให้ Angel เออสำหรับภูริจะกันภูริไม่ให้ภูริฆ่าภูริเพื่อให้ภูริ ulti ใส่ภูริอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมคือซูเปอร์เทเลกันเดอร์ตื่นเดินมาแล้วโซนิกคุณลุงจะไปหวันแล้วโดนซูเปอร์ลอดบอมตั้งกระยำหม่อมยัดหน้าไปอีกทีนึงสามสิบสองล้าน damage แล้วตรงนี้ไปหวันเลยหรือเปล่าแล้วติดรุ่นมาครับตรงนี้วีฮาโซอีกทีนึงลมยิงกดทับเกอร์เซนไปครับตรงนี้ครับตุ่ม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 บนครับพี่นาทคิมมี่อัดคลิปอยู่นะครับไม่เอาทัดควรเอา จี โฟร์ ไหมครับ อ่าไม่เอาทัดควรเอา จี โฟร์ ไหมเอาซูริวเลยก็ได้ครับข้ามๆไปให้หมดเลยฮะ ผมข้ามไปหมดนะฮะตรงนี้ผมก็ไม่เอาทัดครับ ผมเอาซุยริว part สองครับตรงนี้ฮะ ไอ ดี ของพี่เองนะครับผมจัดซื้อได้ก็ได้จีปะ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 มา ยี่สิบหก ล้าน damage ครับตรงนี้ โอ้โห แล้วโซนิกติดเผาไหม้มาโดนฟูยุไคเยเตะอีกทีหนึ่งโซนิกก็ไปหวันหรือเปล่า โซนิกยังไม่ไปหวันนะติโกโยจิยัดหน้าไปเยอะติดหลบหลีกอยู่นะปึ๊บไปเรียบร้อยโซนิกติดโล่ ไม่มีเซตหยอดจากทางแทงท็อปมาสเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็รับแรงกระแทกจากซูเปอร์อัลลอยมอมตันไปย่ำหม่อมใน turn ที่ ห้า นี้ซุยหาโซอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้ฮะ ผมข้าม จี โฟร์ ไปเอาซุยริวดีได้ไหมครับ แน่นอนครับว่าได้แน่นอนครับ แน่นอนว่าได้แน่นอนครับ เพราะว่าพี่เชียร์ให้ทุกคนเอาซุยริวครับซุยริวจะเล่นสบายไปสองเดือนเลยครับใครไม่ได้ซุยริวนี้กากระอ่วงนะ โดนที่เห็นมาคือโดนแบบที่เซิร์ฟจีน่ะโดนกันเยอะเลยซุยริวต้องเอาปู่บอมก็เลยต้องมาแก้ทางไงแต่ปู่บอมเข้าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ นะครับวันที่อัดคลิปยังไม่แน่ใจ นะครับผมแต่โซนิกตอนนี้ไปหวานหรือยังโซนิกฝั่งลุงไปหวานหรือยังแล้วโอ้โหพี่ดำยังเม็ด gem เยอะอยู่เลยแล้วโซนิกไปหวานแล้วติด stun อยู่สองตัวเพราะฉะนั้นไม่ได้เล่นแน่นอนแองเจิลได้ทางคุณลีมาด้วยหก damage แล้วติดลบลีจังหวะนี้ถ้าอยากเน้น พี วี พี ข้ามให้หมดครับแล้วไปเอาตัวหลังโบลอสหมดครับเออนั่นแหละครับก็รอกันไปเรื่อยๆครับถ้าใครสุ่มก่อนก็ได้ใช้ก่อนครับแค่แค่นั้นครับก็เหมือนการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ครับเหมือนการซื้อมือถือใหม่ครับ ถ้าอุ้ย iPhone สิบห้า ดีไหมครับพี่ผมต้องซื้อไหมครับถ้าซื้อไหวก็ซื้อครับถ้าต้องใช้จริงๆก็ต้องซื้อครับหรือว่ารอ iPhone สิบหก แล้วพอ iPhone สิบหก ออกมารอ iPhone สิบเจ็ดไหมล่ะ เออนั่นแหละเหมือนกันครับเหมือนซื้อเทคโนโลยีครับ meta ก็เหมือนกันครับ meta ใหม่ๆเหมือนตัวมันก็โกงขึ้นมาอยู่แล้วครับมันเหมือนซื้อซื้อคอมซื้อมือถือใหม่อยู่แล้วครับ คอมใหม่ไอเอ่อ Intel Core Gen ไอ สิบ ไอ เก้า Gen สิบสาม ต้องซื้อไหม Gen สิบสี่ มาแล้วอ่ะ Gen สิบสี่อุ้ยรอ Gen สิบสี่ลดราคา Gen สิบห้า มาแล้วครับเหมือนกันครับ เน้นตีบอลเอาอะไร ซุยริวครับซุยริวไปได้ทุกอย่างพี่ก็เลยอวยซุยริวซุยริวมากๆครับซุยริวไปได้ทั้ง พี วี พี ผ่านด่านผ่านด่านนี่ผ่านน่าจะผ่านคัดหนึ่งร้อยยี่สิบด้วย ผ่านด่านครับ กระบอง ยู อาร์ ตอนนี้ยังเล่น พี วี พี ไม่ได้พี่ดำยังเอาอยู่เออ skill ต้องรอ skill ปูบอมนะครับผมแต่ตอนนี้ครับมาดูมาดูพี่ดำก่อนว่าพี่ดำของฝั่งฝั่งลุงนั้นจะยืนจนถึงสิบ turn ได้หรือไม่ครับตรงนี้ภูริติดโล่ไปแล้วแล้วได้ซูเปอร์อลอยซูเปอร์อลอยมันตั้งกระยำหม่อมมาด้วยครับตรงนี้ครับ โอ้โหซุยควรเอาซุยริว part สองกับอาวุธครับควรเอาเลยครับ เอาไปผ่านด่านครับอย่างน้อยฮีโร่ปีศาจครับก็ใช้ได้ ใช้ได้อยู่แล้วพี่ดำโหดมากๆเลยนะแล้วล้างโล่ของปูลีไปตรงนี้ครับจิโกโยจิต่อมาอีกทีนึงแล้วไปหวานหรือยังยังไม่ไปติด stun อยู่เพราะฉะนั้นโดนขึ้นซุปเปอร์เทเดกันเขาตื่นเดินมาอีกทีนึงแล้วพี่ดำซุปเปอร์ลอยมอมตั้มกระย่ำหม่อมจากซุปเปอร์ลอยดาชายหม่อมพี่บาสติดลบลีแต่ไปหวานแล้วเหลือพี่ดำตัวเดียวในหก turn สุดท้ายสี่ turn สุดท้ายนี้ครับหก turn ผ่านไปหรือสี่ turn สุดท้ายมาครับตรงนี้ ถ้างบจำกัดตอนนี้ข้ามกระบอง ยู อาร์ ได้เลยครับ อืม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอวยของใครบอกเลยครับว่าชอบตัวไหนจัดตัวนั้นครับสำหรับตัวใหม่ๆที่กำลังจะมาส่วนใหญ่ก็เอาโบลอสกันนะเออเด็กๆส่วนใหญ่ก็ชอบโบลอสนะครับเพราะว่าซุยริวซุยริวมันตัว meta ก็จริงแต่ก็นั่นแหละครับตัว core ยังไงเราก็อาจจะชอบมากกว่าเพราะว่าเป็นโบลอสร่างสามด้วยนะครับผมที่ผมไปเห็นผลโหวตมานะตอนทั้งที่ผมอวยโบซุยริวบอกซุยโบลอสค่อยเอาเอาซุยริวก่อนโบลอสค่อยไปเอาตอน return ก็ได้คนก็โหวตโบลอสเยอะกว่าอยู่ดีเพราะว่าโบลอสมันเท่ครับ โบลอสมันเท่มากนะครับผมยิ่งรูปร่างมาก่อนด้วยแบบนี้ นะครับแองโจมาตรงนี้โอ้ยแล้วเหลือเม็ด gem อยู่แค่สี่เม็ด gem สี่เม็ด gem กับสี่ turn ที่เหลือมาครับตรงนี้โอ้โหแล้วเข้าสู่ turn ที่เจ็ดแล้วก็จะเหลือแค่สาม turn แล้วดิสาม turn กับสี่เม็ด gem ยังไงดีตรงนี้มาครับภูลีแอแองโจแล้วพาไปตรงนี้ปืดไปห้าห้าล้านเจ็ดแสนเนาะเท่าไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้นี้คุณยูไคเตะอีกทีนึง สามเม็ด gem กับสาม turn ที่เหลือ มาครับ ปึ๊บไป แล้วก็ต่อไหมตรงนี้ต่อไหมมาคือ super telekinetic ตื่นเดินมาอีกตื่นเดินมายังไงซูเปอร์ลอนมอนตัมกะย่ำหม่อมกะย่ำหม่อม แล้วยังไงต่อสองเต๋อสองเม็ด gem เหลือสองเม็ด gem ส่วนส่วนตัวอวยพี่ดำรอดูพลังห้าสิบล้านบวกนะฮะ สองหกหนึ่งโหวตแล้วครับพี่ แต่ว่าโคตรชิวเกิน นะฮะมาเหลือสองเม็ด gem มาไหวไหมสิบ turn พี่ดำจะมีไม่ย่อท้ออยู่ด้วยนะ ต้องลุ้นไม่ย่อท้ออีกนะเพิ่มไปตรงนี้เป็นหนึ่งเม็ด gem ได้ยังละแปด turn ครับ รอยมิชี่อันนี้คือไล่ ulti เท่านั้นนะไล่ ulti เดี๋ยวเปิด turn จริงๆเป็นโซนิกครับตรงนี้แม็กสายฟ้าช่วย stun ซุยริวได้ รอแฟต ยู อาร์ ครับผมจัดเต็มแน่นอนแฟต ยู อาร์ นะครับผม ปาดมาอีกทีหนึ่งแล้วก็แองเจิลปาดไปตรงนี้ตึกไป เอาละสองเม็ด gem นี้จะเป็นอย่างไรฟูยุคายเฮียเตะติด stun ด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้ ulti แน่นอนครับตรงนี้ ติโกโยจิน่าจะเหลือเม็ด gem หนึ่งเม็ด gem แล้วหนึ่งเม็ด gem นะหนึ่งเม็ด gem แล้วหนึ่งเม็ด gem แล้วตรงนี้ติดเผาไหม้โดยแองเจิลไปอีกทีหนึ่ง เอาละครับแปด turn กับหนึ่งเม็ด gem ครับไหวหรือเปล่าจากสัดส่วนบัญญัติไตรยางมาครับเมื่อกี้นี้เจ็ด turn สี่เม็ด gem ตอนนี้เหลือไม่เหลือเม็ด gem แล้วไม่เหลือเม็ด gem แล้วแต่เหลือไม่ย่อท้ออยู่ต้องลุ้นกันว่าให้ติดไม่ย่อท้อไวๆตรงนี้ติดกัดก่อนยังไงไม่ใช่กัดก่อนเป็นเผาไหม้แบบพิเศษขึ้น super telekinetic ตื่นเดินแล้วก็มาตรงนี้ซูเปอร์โรมันซันก็ย่ำหม่อมยัดหน้าไปผมว่ามันโชคดีด้วยแหละที่เราได้ทัสมากิฝั่งลุงมาใช้เพิ่มเสริม damage นะครับซูวิฮาโซระดมยิงกดทับจุกเส้นยัดหน้าไปอีกทีนึงตรงนี้โอ้โหติด stun กันรัวๆมันแต่มันแต่มันเลย turn ที่แต่เป็นภูลีครับที่ทำให้ stun ได้มันเลย turn ที่ห้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเมทัลไนท์ไม่สามารถทำ stun ได้แต่ว่ามันมีครับมันมีมันมีภูลีนี่แหละฮะ อันนี้ไล่ ulti นะ turn ที่เก้าครับไม่เหลือเม็ด gem แล้วต้องลุ้นว่าไม่ย่อท้อของลุงจำหมดภายในสิบ turn หรือเปล่าตรงนี้แล้วติดไม่ย่อท้อแล้วซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำมุมอมลุงยังมีไล่ ulti อยู่เออใช่ใช่ใช่ลุงยังมีไล่ ulti อยู่ไปครับตรงนี้ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นไปครับ ฟูยุคายเฮเตะอีกทีนึงโอ้โหโดนเยอะโดนเยอะจะจัดแต่มีโลเกริว มีโลเกริวป้าไปไม่มีแทงท็อปมาสเตอร์ด้วยไม่มีเซตหย่อลบลบมาตามาฟูยุคายเฮเตะเปิบเปิบเปิบ เอาละ มารอดูกันว่า สิบ turn เข้าไปแล้วนี่ turn ที่เก้า จะอยู่จนถึงสิบ turn หรือเปล่าแองเจิลอีกทีนึง ปาดมาตรงนี้โอ้โห
不愉快
เฮ้ยพอติดติด stun ภูริหรือเปล่าเลยไม่ไล่
消えて。
ulti ภูริมันทำให้ติด stun เลยไม่ไล่ ulti เออใช่ stun ภูริทำให้ไม่ไล่ ulti ด้วย ใช่ใช่ stun ภูริมันทำให้ไม่ไล่ ulti โอโซนเออมันขี้โกงกว่า stun เมทัลไนท์เออ เออเออ stun มากกว่าไล่ ulti stun เมทัลไนท์นี่รีเลือดขึ้นมาแล้วรีเลือดขึ้นมาแล้วโดนซุยฮัตโซเฮ้ยแปลว่าอาจจะจบก่อนสิบ turn ก็ได้ตรงนี้ ตรงนี้ยังไงซุยฮัตโซมาแล้วเข้าสู่ turn ที่สิบ turn ที่สิบซาสึระกาดจิไปครับตรงนี้เออลืมไปเลยเพราะว่าภูริมันเพิ่งมาไง ภูริมันเพิ่งมาติดลบลีติดเผาไหม้ฟูยุไคเยเตะติดไม่ยอท้อไหม
不愉快消えて。
ติดไม่ยอท้อไหม จิโกโยจิ ติดโลเกริวอ่ะ เพราะว่าโลเกริวเนี่ยแหละน่าจะสิบน่าจะเกินสิบ turn เพราะโลเกริวด้วยเพราะว่าเราเพิ่งทำลายเม็ด gem super alloy ได้เพราะฉะนั้นโลเกริวมันยังเยอะอยู่เราไม่มี tank top คอยเซตหย่อด้วยไม่มีตัวลบโล่อมตะเกริวกันชุบนะครับ
不愉快消えて。
แองเจิลมาครับ ตรงนี้ติด stun ครับเอาละครับทัสมากิครับถึง turn ครับ
不愉快消えて。
ตรงนี้ครับ turn ที่สิบครับตรงนี้แต่เลือดน้อยกว่าเราก็ชนะครับเพราะว่าเป็นศึกดวลของวันเสาร์อาทิตย์มันจะนับจากค่าเลือดที่เหลืออยู่ทั้งหมดแต่เราของเราเรียกได้ว่าเลือดเยอะจัดๆจริงๆนะตรงนี้ แองโจอีกทีหนึ่งครับป่าไปตรงนี้ก็ติด stun กันไปแล้วโลเกริวหายโลเกริวหายก็มีลุ้นโลเกริวหายก็มีลุ้นไปครับจิโกโยจิจิโกโยจิจึกจึกจึกเอ้ยเอ้ยชนะกว่าสิบ
不愉快消えて。
turn ว่ะโอ้โหคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงกระทืบไลค์กด subscribe แล้วเจอกัน จี โฟร์ สุ่ม จี โฟร์ ตึงๆนะครับผม Black Clover ด้วยสามสิบพฤศจิกายนนี้ เปิดให้ทุกคนได้รับได้เล่นกันอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม